สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับอวันนี้ก็จะขอเป็นคลิปสั้นๆนะครับอะไปหลังจากที่ไปเล่นน้ํามูลมานะครับผมนะครับเล่นสปาโครนนะครับวันนี้จะมาสี่เชือกเลยโอ้แม่ลูกพ่อลูกอามีพีโดโดนะครับน้องลักี้นะครับแฮปปี้นะครับคุณป้าสโมนะครับ อาจจะขอเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมไม่แม่สีทุกท่านนะครับสีเชือกนะครับนี่ครับพาบรรยากาศนะครับตอนเย็นเโอ้น้องพีเจ้าอหรือวะนี่ครับน้องลักกี้กับพีเดโดนะครับโอ้น่ารักน่ารักนะครับผมเนื้อหนังนี่สุดยอดนะครับผม ไอ้คุณป้าสมโอนะครับน้องแฮปปี้อ่ะจะขอเป็นคลิปสั้นๆน,นะครับผมไม่ไม่สีนะครับเนี่ยอ่ะคุณป้าสมโอไปว่ะไปไปเลยครับไปแล้วนะครับผมนะครับข้าวฟ้านก็ขอขอนุญ,ญาตนะครับผมเป็นคลิปสั้นๆน,นะครับหลังที่จาก ไปปล่อยนะครับผมให้เล่นน้ํานะครับผมเทน้ําบุญด้วยกันนะครับแล้วก็ได้ขากลับนะครับก็ได้ปล่อยให้น้องเดินลมกันนะครับนี่เป็นภาพภาพบรรยากาศนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมที่บ้านของพ่อพานนะครับพาน้องไปผ่อนคลายทั้งสี่เชือกนะครับผมแล้วได้กลับมานะครับโอ้แฮปปี้นี่กินตลอดทางเลยนะครับผมไอ้ลูกเพ่ อ่ะเดชไปวะเนียไปไหนไปวะกินจริงๆนะครับผมนี่ไปแล้วนะครับผมดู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 ด,ด,ดูไปเลยไปเลยเร็วไปแล้วครับผมแอนบ้า ไม่จีบกยไปส้มโอส้มปัลส้มโอจีเลยไหนไปแล้วนะครับผมน้องแฮปปี้ไปแล้วอาจจะขอคลิปสั้นๆนะครับผมแม่สีนะครับอ่าให้ดูภาพบรรยากาศะผมที่บ้านของ ของพ่อวานเองนะคร um oh, ับผมโอ้จะเดินตามช้างไม่ทันแล้วนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมเนาะนะครับทางเพจของน้องปานฝันแฟมิลี่นะครับผมกอปานฝันสาวน้อยไม่ป้านนะครับผมแล้วก็ปานฝันแฟมิลี่นะครับ ตีเนี่ยโอ้โหรัดหน้ารัดหลังเลยนะครับผมนูน่นแวะอีกแล้วแวะอีกแล้วยอมแวะยอมแวะนะครับเนี่ยเดู๋ยอมแวะ อะฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมแม่ FC, นะครับอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเรามาเจออ่ะสีเชือกใหม่นะครับผมสวัสดีครับลาบายครับ